สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับอาหารการกินสุดสัปดาห์นี้พูดถึงเรื่องของโภชนาการของเด็กไทยนะครับมีสถิติการบริโภคอาหารเช้าของเด็กไทยซึ่งตัวเลขเปิดเผยออกมาแล้วนะครับพบว่ามีบางกลุ่มที่รับประทานอาหารไม่ครบสามมื้อและไม่ครบห้าหมู่ด้วยเนี่ยนะครับที่สำคัญมีเด็กไทยบางส่วนที่บอกเลยว่าไม่ชอบรับประทานอาหารเช้าด้วย
ค่ะใช่อย่างนี้มีหลายคนเลยนะคะอาจจะด้วยสภาพสังคมที่เร่งรีบจนเกินไปแล้วก็บางทีพ่อแม่ก็ไม่ได้เตรียมอาหารเช้าไว้ให้นะคะแต่ว่าการรับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสมแบบนี้เนี่ยนะคะนักโภชนาการบอกเลยว่าจะส่งผลเสียนะคะทั้งต่อร่างกายแล้วก็พัฒนาการทางสมองของเด็กๆด้วยนะคะ
ครับ ครับ ก่อนอื่นนะครับเราไปดูข้อมูลจากทางสำนักงานสถิติแห่งชาติครับที่เข้าไปสำรวจแล้วก็พบว่าในจำนวนประชากรทุกวัยประชากรวัยเด็กของไทยอายุระหว่าง หกถึงสิบสี่ ปีนับเป็นกลุ่มที่บริโภคอาหารมื้อหลักครบสามมื้อมากที่สุดนะครับหรือประมาณร้อยละ เก้าสิบจุดหนึ่ง รองลงมาก็คือวัยผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปตามมาด้วยวัยเยาวชนอายุ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีและที่บริโภคอาหารเช้าต่ำที่สุดเนี่ยนะครับหรือว่าบริโภคครบสามมื้อต่ำที่สุดเนี่ยก็คือวัยทำงานอายุ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปีที่รับประทานอาหารครบสามมื้ออยู่ที่เพียงร้อยละ แปดสิบหก เท่านั้นครับ
ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเมื่อพิจารณาถึงการบริโภคอาหารมื้อหลักของเด็กไทยเฉพาะวัย หกถึงสิบสี่ ปีที่บอกว่ามีถึงร้อยละเก้าสิบนะคะที่กินอาหารครบสามมื้อปกติแต่ก็มีเหมือนกันค่ะที่กินเกินสามมื้อนะคะก็จะมีอยู่ที่ร้อยละเจ็ดซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยยังไม่ค่อยน่าห่วงเท่ากับเด็กๆกลุ่มที่เหลือค่ะประมาณร้อยละสามนะคะที่กินอาหารมื้อหลักเพียงแค่
อืม ครับ
หนึ่งถึงสอง มื้อซึ่งแน่นอนว่าไม่เพียงพอต่อความต้องการของเด็กๆในแต่ละวันนะคะ
โดยเฉพาะเด็กในวัยเรียนนะครับที่อาจจะอยู่ในเมืองใหญ่ๆคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองเนี่ยอาจจะไม่มีเวลาในการตระเตรียมมื้อเช้าเอาไว้ให้ขณะที่เด็กวัยเรียนเป็นวัยที่ร่างกายกำลังเจริญเติบโตนะครับถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยไม่ได้กินอาหารเช้าก็จะทำให้ขาดสมาธิในการเรียนสมองเนี่ยก็จะตื้อๆนะครับมึนๆนะครับแล้วก็ง่วงซึมและถ้าเกิดเด็กอดอาหารเป็นเวลานานๆติดต่อกันก็จะส่งผลเสียต่อระบบการย่อยอาหารและอาจจะเกิดภาวะเป็นโรคขาดสารอาหารได้ครับ
ค่ะดังนั้นการคิดหรือว่าเลือกอาหารไว้ล่วงหน้าสามารถทำได้นะคะอย่างสามารถเตรียมไว้ได้ตั้งแต่เย็นของวันก่อนหน้านั่นก็คือเมนูที่คุณพ่อคุณแม่สามารถเตรียมได้ง่ายเลยก็อย่างเช่นนมสดนะคะข้าวหรือว่าขนมปังค่ะไข่ดาวไข่ลวกไข่เจียวนะคะก็ทำกันได้ตอนเช้าๆง่ายๆแล้วก็ผลไม้ที่หาได้ง่ายๆก็อย่างเช่นพวกกล้วยน้ำว้ามะละกอหรือส้มนะคะเพียงเท่านี้เด็กๆก็จะได้รับสารอาหารที่เพียงพอแล้วล่ะค่ะ
เรื่องของโภชนาการสำคัญกับน้องๆมากนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงวัยที่ไม่อยู่นิ่งมีการเคลื่อนไหวมีกิจกรรมต่างๆตลอดเวลาเรียกว่าทั้งวันเลยก็ว่าได้ครับทำให้ทางฝ่ายโภชนาการโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยออกมาย้ำผ่านบทความหนึ่งนะครับซึ่งตีพิมพ์เผยแพร่ออกมาบอกว่า เด็กๆควรจะรับประทานอาหารมื้อหลักให้ครบทั้งสามมื้อไม่ควรจะขาดมื้อใดมื้อหนึ่งนะครับ
ค่ะเรื่องนี้เป็นประโยชน์มากนะคะกับคุณผู้ปกครองนะคะนำมาจากบทความที่มีชื่อว่าโภชนาการของเด็กวัยเรียนค่ะทั้งนี้ได้แนะนำนะคะว่าเด็กวัยเรียนเนี่ยควรจะกินอาหารให้ครบห้าหมู่แต่ว่าแต่ละหมู่เนี่ยมีปริมาณการกินอย่างไรบ้างมีมาฝากกันด้วยค่ะ
ครับ ครับ มาดูข้อมูลกันนะครับก็เราเริ่มต้นจากเรื่องราวของเนื้อสัตว์ก่อนเลยนะครับที่จะช่วยส่งเสริมทั้งกล้ามเนื้อเนื้อเยื่อแล้วก็ฮอร์โมน คุณพ่อคุณแม่ควรจะเลือกเป็นเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันนะครับแล้วก็ควรจะส่งเสริมให้น้องๆกินอาหารทะเลเครื่องในสัตว์สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งตามมาด้วยไข่เป็ดไข่ไก่ที่ควรจะให้กินกันทุกวันวันละฟองส่วนถั่วเมล็ดแห้งเด็กๆควรจะกินเป็นประจำเพราะจะได้ทั้งแคลเซียมแล้วก็วิตามิน บี สอง มากครับและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของนมสดควรจะให้เด็กๆนั้นดื่มนมสดอย่างน้อยวันละหนึ่งแก้วครับ
ค่ะมาถึงชนิดอาหารที่เด็กๆขาดไม่ได้ต่อมาก็คือผักใบเขียวค่ะรวมถึงใบเหลืองด้วยนะคะที่ควรจะมีอยู่ในอาหารทุกมื้อเลยแล้วก็ควรปรับเปลี่ยนชนิดเพื่อความหลากหลายนะคะให้เด็กได้รับวิตามินแร่ธาตุที่ครบถ้วนตามมาด้วยผลไม้สดก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะและก็อาหารหนักๆอย่างเช่นข้าวก๋วยเตี๋ยวหรือว่าแป้งอื่นๆนะคะที่จะปรับเปลี่ยนให้เด็กกินในรูปแบบของขนมบ้างก็ได้ส่วนไขมันก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าการใช้น้ำมันเนี่ยควรจะเป็นน้ำมันพืชน้ำมันรำข้าวน้ำมันถั่วเหลืองจะดีต่อสุขภาพมากกว่านะคะ
มาถึงอาหารที่ควรจะให้เด็กในวัยเรียนหลีกเลี่ยงกันบ้างครับได้แก่อาหารหมักดองเนื้อสัตว์ที่ปรุงไม่สุกนะครับรวมถึงอาหารรสจัดน้ำอัดลมชากาแฟขนมหวานรวมถึงขนมกรุบกรอบต่างๆโดยอาหารพวกนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะทำให้น้องๆรู้สึกอิ่มนะครับแล้วก็บริโภคอาหารมื้อหลักได้น้อยลงทำให้ได้รับสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายได้น้อยลงไปด้วยครับ
ค่ะสุดท้ายแล้วจะทราบได้อย่างไรว่าการเลือกกินอาหารจะทำให้เด็กเจริญเติบโตตามปกตินะคะฝ่ายโภชนาการเด็กค่ะแนะนำว่าให้ดูจากตารางน้ำหนักและก็ส่วนสูงที่เหมาะสมของเด็กอย่างที่เห็นนี้อยู่เลยนะคะก็คือถ้าเกิดอายุ สี่ถึงหก ปีควรจะมีน้ำหนักอยู่ที่ สิบหกถึงยี่สิบ กิโลกรัมส่วนสูงควรอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตรนะคะ
ถ้าโตขึ้นมาหน่อย เจ็ดถึงเก้า ขวบน้ำหนักควรจะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก กิโลกรัมนะครับแล้วก็สูงประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตรรวมถึงถ้าเกิดว่าโตขึ้นมา สิบถึงสิบสอง ขวบเนี่ยนะครับก็ควรจะหนักตั้งแต่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง กิโลกรัมและส่วนสูงตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตรขึ้นไปอย่างที่เห็นนี้ครับ
ค่ะจะว่าไปหลังๆมานี้เนี่ยเด็กยิ่งสูงก็ยิ่งดีนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเด็กมีน้ำหนักมากเกินไปเนี่ยดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเรื่องของสุขภาพนี่ก็น่าเป็นห่วงยิ่งทุกวันนี้นะคะมีแนวโน้มที่มีเด็กไทยเนี่ยอ้วนเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ
ครับ ก็อยู่ที่คุณพ่อคุณแม่นะครับจะวางแผนเรื่องของโภชนาการอาหารการกินให้กับน้องๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ